สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Genshin Impact เช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ในกิจกรรมบันทึกทดลองแบบร่างคู่สีในวันที่ห้านะครับผมซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คือวัตถุใน Teyvat ที่มีสีม่วงเป็นหลักนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยนึกถึงออกอย่างเดียวนะแบบมันติดในหัวนะฮะเพราะมันเป็นพืชที่อยู่ในอินาซึมะนะครับผมนะก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ง่ายแล้วก็แบบว่ากระชับที่สุดตั้งแต่ทำกิจกรรมนี้มาแล้วนะครับผมก็ มีเลือกตัวเลือกมากมายนะครับแต่ที่ที่ผมพาพวกคุณมาเนี่ยมันจะมีครบจนถึงกระทั่งเกินไปอีกอ่าหนึ่งถึงสองอันนะครับผมและถ้าหากจุดนี้ยังไม่พออีกคุณสามารถเดินเล่นในอินาซึมะได้เลยครับผมนะยังไงคุณก็เจอครับผมนะเป็นของที่แบบเขาเรียกว่าคู่บุญเลยแหละครับผมคู่บุญอินาซึมะเลยนะฮะเพราะงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม